ถ้าจากวินิจฉัยของหมอครับตอนเข้าโรงพยาบาลล่าสุดนี้ก็คือ จริงๆไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่านุกอะเขาจะไม่ชอบไม่อยากบอกใครว่า มันไปถึงไหนอาการมันเป็นยังไงแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่าผมเองก็ไม่ได้บอกกับนุกทั้งหมดทั้งสิ้นนะว่า มันไปถึงไหนแล้ว ก็จริงๆก็หลังจากที่เป็น ผ่าเต้านมออกก็เข้าต่อมน้ำเหลืองก็เลาะออกต่อมน้ำเหลืองออกจากข้างหนึ่ง แล้วก็ไปที่สมองแล้วลงมาปอด จริงก็คือตอนนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็ คืออยู่ในระยะแพร่กระจายครับมันก็ไปทุกที่แล้วทีนี้มันก็เข้าไปในทางเลือดทางต่อมน้ำเหลือง จนมันมีภาวะของการที่ลิ่มเลือดอุดตันที่ปอด น้องก็เลย หายใจเหนื่อยครับเหนื่อยแล้วก็ หายใจไม่ออก แล้วก็หลับ
แต่คีโมที่ให้ตอนเนี้ยค่ะเป็นคีโมในส่วนไหนคะ
เริ่มต้นตอนแรกเลยนี่ก็เอาผ่าตัดนมผ่าตัดเต้าออกนะครับผ่าตัดเต้าออกเสร็จแล้วก็พอเช็คเจอ
อ่า ที่สมอง
พอเช็คเจอพวกต่อมน้ำเหลืองก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของ เต้านมและปอด
นะ
นะครับก็เลยต้องไปให้คีโม
ก็คือรักษาภาพรวม
ครับให้คีโมเสร็จปั๊บเจอสมอง เจอที่สมองก็ต้องฉายแสงอีกตอนนั้นให้คีโมไป18ครั้งฉายแสงอีก10ครั้ง นะครับแล้วก็จริงๆต้องให้คีโมแบบ รับประทานให้คีโมแบบกินเม็ดเป็นยาเม็ด อีกรอบหนึ่งซึ่งยังไม่ทันได้ให้ครับเพราะว่า เราต้องรักษาไวรัสที่ปอด
คือนุกซี่นอนหลับไปเลย
คือพยาบาลบอกว่า ก่อนที่ผมพอดีผมต้องออกไปทำงานในคืนนั้นออกไปทำงานเสร็จแล้ว อีกคืนนึงเนี่ย คืนต่อมาผมก็จ้างพยาบาลเขาเฝ้านะครับพยาบาลเขาบอกว่า เขาโทรมาหาบอกว่าพี่ปูพี่นุ๊กไม่ไหวแล้ว พี่นุ๊กแบบว่าเหนื่อยมาก แล้วก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไป แล้วพอสักพักผมโทรกลับไปหาเขาอีกทีว่าผมจะเข้าได้ไหมเพราะโรงพยาบาลจะต้องมีการตรวจ RT-PCR ก่อนเข้า
โควิด
ก็ยังไม่ทันได้ตรวจแหละครับผมก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้น ATK อย่างเดียวได้ไหม ATK ที่ฉุกเฉินของโรงพยาบาลเขาบอกได้เพราะว่าตอนนี้ น่าจะต้องรีบมาแล้วก็เลยรีบขึ้นไปพอขึ้นไปเขาก็
ไม่ทัน
ปั๊มหัวใจแล้ว
ประมาณกี่ทุ่มนะพี่ ประมาณกี่ทุ่ม
เขาปั๊มหัวใจอยู่ประมาณ10 ครั้งครับแล้วก็จนหมอบอกว่าก็ต้องถ้าสมมติว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอให้เขาถ้าสมมุติว่าเขาจะ ไม่ไหวแล้วชีพจรเขาอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ หยุดเมื่อไหร่อ่ะหมอก็ต้องปล่อย
ตอนนั้นไปถึงได้คุยอะไรกับน้องบอกกับน้องเลย
เขาเคยพูดกับผมไว้ว่า ถ้าอยู่ในภาวะนี้ อย่าปล่อยให้เขาแบบรู้เรื่องแต่ทำอะไรไม่ได้ ให้ถอดท่อ แล้วปล่อยเขาไป
อันนี้คือที่บอก
พูดไว้นานเลย
ประมาณเดือนนึงครับ
ที่ผ่านมาเขาต่อสู้ ขนาด
สู้เยอะมากสู้มาเยอะมากแล้วก็ จิตใจดีแข็งแรงแล้วก็ พยายามไม่อยากให้ใครเป็นห่วง ไม่อยากให้คนใกล้ตัวแม้แต่คุณแม่ผมหรือว่าพี่น้องผมเนี่ยที่อยู่บ้านใกล้ๆกันอย่างเงี้ยหรือว่าคุณพ่อเขาเองคุณแม่เขาเอง เขาก็บอกผมว่าอย่าไปบอก พ่อบอกแม่นะว่าตอนนี้เราไปถึงไหนแล้วเป็นอะไรบ้างแล้วเพราะว่าไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
เองสร้างพลังบวกให้น้องขนาดไหนเพราะว่าอย่างมันก็คงรู้สึกไม่ได้ดีแต่ว่าเราก็ต้องคอยแบบอยู่ข้างเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ เคยอยู่ด้วยกันแบบสนุกสนานนะฮะแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องมาอยู่แบบดูแลกันในแบบที่ ต้องไม่บอกว่าเขาสภาพเขาเป็นยังไงต้องไม่บอกว่า เขาแตกต่างจากเมื่อก่อนไหม เพราะว่าพอมันเป็นโรคแล้วเนี่ยมันก็ สภาพร่างกายมันเปลี่ยนเยอะ เขาเองยังไม่อยากรู้เลยว่าตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ ก็ ผมว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็หายอย่างสมมติตัวบวมเดี๋ยวมันก็หาย ถ้าไม่มีแรงเดี๋ยววันนึงกินโปรตีนเยอะๆนะเดี๋ยวก็มีแรงขึ้นมาอะไรเงี้ยก็พยายามนะครับ เป็นแบบว่าทีละ step ทีละ step ไปเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้โรคแบบนี้ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกที่คุณหมอก็บอกว่า ก็ต้องประมาณสักปีนึงอะไรเงี้ยครับแต่มัน นี่ไม่ถึงเดือน
เห็นพี่ปูบอกว่าจริงๆถ้าหายก็อยากจะมีข่าวดีมีงานแต่งใช่ไหม
ก็เนี่ยครับก็ไม่ทัน
อันนั้นเป็นสิ่งที่พี่ปูคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ผมคิดไว้จริงๆผมคิดไว้ด้วยซ้ำว่าถ้าเขาอาการแค่ดีขึ้นกว่านี้นิดนึง เพราะเขาพูดตลอดเวลาว่าเขาอยากมีงานแต่งงาน เล็กๆแบบไหนก็ได้เอาแบบเท่าที่
กำลังไม่ได้
ทำได้ณตอนนี้
จริงๆมีแผนไว้ไหมคะว่าจะเป็นเมื่อไหร่
ผมก็คิดไว้แต่ผมก็รอดูว่าเขาจะไหวไหม ก็คือความฝันของเขาเลย
เสียดายนะคะที่มันยังไม่ทันได้จัด
เสียดายจริงเพราะว่าผมคิดว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลมาแค่เนี้ย ครั้งเนี้ย จัดเล็กๆกันเนอะสนุกสนุกก็ตามมีครอบครัวซึ่งกันและกันนะแล้วก็มี พี่น้องเท่านั้นเองเล็กๆเลย
ได้บอกเขา อย่างไรบ้างก่อนที่เขาจะไป เมื่อวานก็คือ
ไม่ทันได้พูดอะไร ไม่ทันได้พูดเลยเพราะทุกอย่างมัน
มันเร็วมาก
พรึบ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 มาหมดเลยคุณหมอพยาบาลมาเป็นสิบ แล้วก็ ผมเข้าไปก็คือ เห็นแต่ภาพการปั๊มหัวใจอย่างเดียวครับ
ช่วง
ที่ผ่านมาน้องเป็นห่วงพี่ปูมาตลอดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็ที่เขาแบบ เขาบอกเขา ที่เขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาห่วงเราเพราะว่าเขาอยากดูแลเราเพราะว่าวันที่เราเดินทางเข้ามาเจอกันเขาบอกว่า เนี่ยหนูจะได้ดูแลพี่ไปเพราะพี่อายุเยอะแล้ว
อืม
เดี๋ยวหนูจะเป็นดูแลพี่แก่ๆไปเดี๋ยวหนูจะดูแลเองนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ ในเรื่องทำเพจด้วยการทำอะไรด้วยกันเขาบอกเดี๋ยวหนูหางานมาให้พี่เยอะๆนะ
อืม
แม้กระทั่งตอนที่เข้าไปค่ารักษา การเจ็บไข้ได้ป่วยเขาบอกว่าตอนนี้พี่ออกไปก่อนนะเดี๋ยวหนูออกมาแล้วหนูแข็งแรงหนูจะหาเงินให้พี่เยอะๆเขาบอกเขาคิดเยอะมากกับเรื่องพวกนี้ซึ่ง เขามีความตั้งใจที่จะดูแลเราเขาไม่อยากให้เราเหนื่อย พอเห็นเราเหนื่อยจะต้องไปทำนู่นทำนี่แล้วเขาก็รู้สึกว่าแทนที่เขาจะได้ดูแลเราเรากลับต้องดูแลเขา
หลายคนเป็นห่วงพี่ปูตอนนี้ค่ะแบบ ใช่พี่ปูเอง
พี่โบแบบ
ยังไง
แข็งแรงเบอร์ไหน
ปูจะเหงา
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยหรอกครับแต่คิดว่ามันก็น่าจะดีมันก็น่าจะดีขึ้นแต่ชั่วโมงนี้บอกตรงๆว่าเรายังคิดอะไรไม่ออกนะ
กับความรักของนุ๊กซี่อะค่ะถือเป็นรักแท้ของปู
ใช่ ก็ถือว่า ที่สุดแล้วนะของชีวิตตอนนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าด้วยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องด้วยเรื่องที่มันถึงไว้หรือเปล่าหรือว่าไม่รู้เรื่องด้วยว่าความดีของเขาไม่รู้ด้วยอะไรหลายอย่างก็มันรู้สึก ที่สุด
อยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้ไปตลอด
ก็คงได้อยู่ตลอดแหละก็ตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่ เขาก็รู้ว่าเราก็ยังไงผมก็มีเขาตลอด
แต่ถือว่าวันนี้เขาก็ไม่เจ็บไม่ทรมาน
ตอนนี้เขาก็สบายแล้วแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะที่เอ็นดูน้องนุ๊กแล้ว ก็สนใจในเรื่องราวของน้องนุ๊กมาตลอดนะครับมากๆ
หลังจากฌาปนกิจแล้ววางแผนแล้วยังคะหรืออะไรยังไงที่ไหน
ไปก็ลอยอังคารก็ตาม นุ๊กก็ชอบทะเลผมก็คิดว่าไปทะเลแต่ทีนี้กำลังคุยกับสองบ้านอยู่นะครับแบบคุณพ่อคุณแม่ฝั่งน้องนุ๊กด้วยว่าจะเป็นที่ไหนเพราะว่า
คุยกันอยู่ว่า
ชีวิตเขามีแบบทะเล ก็เห็นเนาะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็สวยๆค่ะ